ครับคลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยของแม่น้ำหนึ่งครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ กับบรรยากาศบรรยากาศฝนตกนะพี่น้องอ่ะฮานอยแม่น้ำหนึ่งให้ฟันที่ห้าฟันที่ห้าครับสองตัวมีห้าสอง ห้าเก้า สองเก้าครับสามตัวมีห้าสองเก้าอาจมีเบิ้ลสำหรับเพิ่นย้ำไว้กับแม่น้ำหนึ่งนะครับอันนี้คือแนวทางฮานอยจากแม่น้ำหนึ่งประจำมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อเป็นเพียงแค่แนวทางครับนี่ครับฟันที่ห้าสองตัวมีห้าสองห้าเก้าสองเก้าสามตัวห้าสองเก้าอาจมีเบิ้ลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานแอ๊บแบ๊วให้บักมี่น้อยในเด้อครับเด้อเป็นเพียงแค่แนวทางครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบพระคุณครับ